ไอ้ขายบูซูเนาะบูซู เบื่อเรา โอดโตมีมาเลย จิปริเจปรเจเนาะ ไม่รอด ดิสอบพรีอยู่เนาะ อ่า ก็จะเนาะ อะโฮโลโลตีโลโลจันเนาะ บัดเทนเกบาสุโลเประเกเนาะ บูบูซูบู ข้าวมะลิดำเนาะ อ่ามะลิดำ อะไรบัดเทบ้าน บัดเทโลโฮเกโลโลเนาะ ลาตีโลโลเนาะใช่ บาเลสุเประเกลาโฮละกันโฮละอุก โฮโลโล อ่าลอบ้าก็นะ อ่า อาจจะแน่นอนผู้พูดบ้าแก้ไขบ้าปรับปรุงลึกเนาะ อ่ากดติดตามกด subscribe เนาะ อ่านี่ก็ในโลกแก่ตะกาโพเนาะ กาโพโล เทนี่ไงล่ะ อ่าอย่างนี้เนาะกดติดตามกด subscribe ไว้เนาะ